โอ้โหช็อตนี้เท่าไหร่แล้วโอ้โห7ฝาแล้วเท่าไหร่ครับเนี่ยโอ้โห8ฝา โอ้โห9แล้วถึงหมื่นแล้วน่ะเฮ้ยโอ้โห
คำเตือน การพนันเป็นสิ่งไม่ดี จะขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชม ควรใช้ วิญญาณ จักรยาน วิจารณญาณ ถูกแล้ว
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผม Nai Matem อีกเช่นเคยนะครับวันนี้เรามาอยู่ในหน้าเว็บไซต์ของ Super Slot 98 นะครับวันนี้มีมา200นะครับ จะมาพิชิตพี่วัวครับว่าดูจะเป็นยังไงนะครับ จัดไปครับกับ10 run auto turbo ด้วย เดี๋ยวรู้จัก บับ เฮ้ยโดดโดดโดดเฮ้ย เนี่ยครับแม่งทีเด็ดตรงนี้เกมเนี่ยอ้าว
อ้าวเฮ้ย
มาจากไหนเนี่ยครับ big win แรกดูทำท่าเลย หมอบหมอบหมอบ หมอบหมอบหมอบ ไงหมอบหมอบ โยโย โอ้ย มาแต่หัววันเลยนะครับเฮ้ย super mega win นะครับ
มันจังหอมฉุย
mega win แรกโอ้โหเนี่ยครับถ้าอันนี้แม่งมาแบบนี้แม่งจะเลยนี่หว่าลดไปก่อนครับ เดี๋ยวรู้จัก อาหารเพิ่มไปที่ bet 30 10 auto 2 3เฮ้ย โอ้โห โอ้ย win win โต๊ะเฮ้ย เร็ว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 แหมเขาบอกให้เร็ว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 เฮ้อ เฮ้อ ส้ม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 โอ้ย มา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 เฮ้ยเฮ้ยมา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 โอ้ยมาครับไอ้ big win ที่2โอ้โห แตกง่ายแตกดีจังเลยครับเกมนี้นะครับเป็นเกมค่ายของ PG เลยนะครับโอ้ย สนใจตามมานะครับเทคนิคจากทางเรานะครับโอ้โห1350สวยงามมากครับ โอ้โห burn ทิ้งอีก2ทีเช่นเดิม เหมือนเดิม เดี๋ยวก็รู้ จัดไปนะครับผมจะเพิ่ม bet ไปที่ bet ที่50แล้วก็ auto เหมือนเดิม10ทีนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นเรามาดูกันนะครับเฮ้ยเฮ้ยโหแม่งเอาคืนว่ะเฮ้ย เฮ้ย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 มาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้โห แหม แม่งช็อตนี้แม่งเหมือนเอาคืนเลยโอ้โหดูทันฟันเลย เฮ้ยเดี๋ยวผม burn ทิ้งต่อเหมือนเดิม เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยโอ้โหโคตรเสียวเฮ้ย จัดไปครับ10 auto เหมือนเดิม เดี๋ยวรู้จัก ตามเทคนิคเราได้เลยนะครับเทคนิคที่ช่อง Nai Matem ได้เลยครับโอ้โหอันนี้ win อะไรวะน่ะ โอ้โห ว้าวไหวแล้ว <laughs> วุ่นวายแล้วนะครับ เอาละครับ เริ่มลดลงมาเรื่อยๆแล้วครับ หดหายไปทีละนิดทีละหน่อยนะครับ มา อ้าย โอ้ยช็อตนี้เท่าไหร่ครับโอ้ยมา สวยโอ้โห แหมเอ้า ชิปหายแล้วมาอีกแล้วครับ big win โอ้ย big win นี้มาอีกแล้วครับเท่าไหร่ไม่รู้โอ้ยชอบท่าเต้นเขามากเลยนะครับโอ้ยเต้นได้ สุดฮะเต้นได้โคตรสุด ดูครับโอ้โหไหลว่ะอ้าย super mega win 2151เฮ้ยบอกเร็ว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  ลด bet เหมือนเดิมนะครับไล่ bet ทิ้งครับ burn ทิ้ง burn ทิ้งอีกเช่นเคยเลยนะครับเฮ้ย มา สาดกันเลยนะครับสาดไปที่ bet ละ100เดี๋ยวก็รู้ว่าใครจะเจ๋งกว่ากัน โอ้โหเนี่ยมันได้ win เกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่เล่นง่ายมากเลยนะครับโอ้โห ง่ายจริงๆจุบโอ้โหทำไมอันนี้แม่งว่าวเลยวะ ว่าวบานเลย เฮ้ยมา เอาจริงละ auto เลย ไป อุ้ย มาอยากได้ทองอีก มาดิก็มาดิ มาดิโอ้โห โอ้ยแม่งว่าวหลายทีมากครับหลายเทือเลยครับเอ้ยอย่าไปท้ออย่าไปท้อเรามาสาดอย่างเดียวครับเรามีมาที่200ตอนนี้เรามาถึง 2,000 แล้วเราต้องไปอีก จัดไปงามๆ เดี๋ยวรู้จัก เฮ้ย โอ้โหไงมาแล้วมาแล้วโอ้โหจัดแค่แม่ง มาโคตรบ่อยเลย big win เนี่ยไอไหทองไงแม่งมาบ่อยจัดโอ้โหช็อตนี้เท่าไหร่วะเนี่ย
พี่บอกตรงๆ
โอ้โห
นี่มันทางของพี่ชัดๆ
สุดว่าเกมนี้ถือว่าสุดโอ้โห super mega win นี้ 5,000โคตรโหด โคตรโหดด้วยเย็ดเป็ดเอ้ย ตอนนี้เรามี 6,000 ฝานะครับ เอาไงดีครับทุน200เองนะครับ แต่เราแม่งสายบูแล้ว บูเลยแหละสายลุยเลยไม่คุยให้เสียเวลาเดี๋ยวผม burn ทิ้งก่อนนะครับ เดี๋ยวดูกันว่าจะไปยังไงต่อดีเพิ่มอีกหน่อยดีกว่า จัดไปนะครับกับ10เหมือนเดิมเทคนิคดีๆจากทางเราเฮ้ยเนี่ยโอ้โห แหมมาให้เสียวครับเฮ้ย แต่เดี๋ยวทางเพจ Facebook Nai Matem จะมีกิจกรรมดีๆให้ท่านผู้ชมได้เริ่มเล่นกันนะครับ มีเทคนิคดีๆเข้าไปดูมากมายครับผมอยากให้คุณลองสักครั้งอะ ลองแล้วคุณจะติดใจ ติดใจแน่นอน เหมือนคุณลองไอ้นั่นครั้งแรกอะคุณยังติดใจเลยครับโอ้โหนะผมทุกวันนี้ผมยังติดใจและคาใจอยู่เลยครับโอ้โห จิ้มทีนึกว่าเรือล่มปากอ่าวเอ้ยช็อตนี้อะไรครับเนี่ย อ๋อ 1,200งงง มาแบบงงงโหตอนนี้เราก็บวกถือว่าบวกเยอะอยู่นะฮะ แต่ใจมันสู้อ่ะไม่ยอมไม่ง่ายหรอกเพราะเรามีมาแค่200นะครับ เราจะล่อให้วัว อะไรเดี๋ยว ล่อให้ เดี๋ยวรู้เลยมา โอ้โห win เกมนี้ ง่ายมากครับแม่งมาง่ายโอ้โหช็อตนี้เท่าไหร่เนี่ยโอ้โห แม่งมาแต่ละช็อตโคตรโหด โคตรโหดจริงๆโอ้โห โหดจัดเลยนะครับ เดี๋ยวทางเพจ Nai Matem เขาจะไลฟ์สดนะครับเร็วๆนี้อย่าลืมกดติดตามที่เพจได้เลยนะครับติดตามทางช่อง YouTube Nai Matem โอ้โหแม่งกระโดดเอาละแม่งกระโดดต้องเรื่องใหญ่แน่นอนโอ้ยมา โอ้โหไม่เข้าส้มอ้าย มา อ้ายมาโอ้โหเนี่ยนะครับ big win นี่แหละครับเท่าไหร่ครับเนี่ยโอ้ย bet ละ100ด้วย โอ้ย แม่งเข้าจะว่ะ มาเท่าไหร่เนี่ยอ๋อ450เฮ้ย bet 10 บาทนี่มาโอ้ยทำ
นี่บ้าหรือเปล่า
bet ละ100นะขี้แตกไส้แตกแน่นอน
ฮะ
โอ้ย นิดเดียวเองก็ จัดไปเลยครับเดิน bet สวยๆครับ เดี๋ยวก็รู้จะเป็นยังไงครับพี่วัว โอ้ย โอ้โห แต่วันนี้ไม่ได้ไปออกตามล่าจับปลานะครับเมื่อวานปลาตัวละแสนแม่งวิ่งผ่านโคตรเสียดายเลยโอ้ยเสียดายจัด วันนี้เลยมาลองพี่วัวดูมั่งครับกับทุน200แล้วก็เทคนิคดีๆจากทาง Nai Matem นะครับ เรามีเทคนิคดีๆ มาให้ท่านได้เลือกเลยครับ ลองสักครั้งไม่ผิดหวังแน่นอน ลองสักครั้ง แล้วจะติดใจจัดไปครับ bet 210ที เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห เหลือเชื่อ โอ้ยมาดิโอ้โหโดดแล้วโอ้ยวัวกระโดดรู้เรื่องครับวัวกระโดดอะ เฮ้ยสวยสวยหน่อยสวยสวยหน่อยโอ้ย แหม สวยสวยเออช็อตแน่ๆช็อตแน่ๆที่รอเฮ้ยยังไงยังไงโอ้ย big win อีกแล้วโอ้โหเกมนี้เป็นอะไรที่ big win โคตรโหดเลยอะแม่ง big win บ่อยมากโอ้โหช็อตนี้เท่าไหร่แล้วโอ้โห7 ฝาแล้ว เท่าไหร่ครับเนี่ยโอ้โห8 ฝา โอ้โห9แล้วถึงหมื่นแล้วน่ะเฮ้ยโอ้
อ้าวเฮ้ย
ย ช็อตนี้แม่งช็อตอะไรเนี่ยโอ้โห10,000มาได้ยังไงโอ้โหจังซี่ โอ้โห มาได้สวยมากเลยนะครับช็อตนี้โอ้โหเท่าไหร่แล้วครับเนี่ยทุน200ล่อมา 13,787 แล้วนะครับเอาไงเดีย จะสาดต่อหรือว่ายังไงดีครับ สาดเลยดีฝ่ามั้งหรือไง เอาไงดีเดี๋ยว เอาไงอะ แหม แต่แม่งผมว่าแม่ง มันครับสนุกมากเกมนี้ครับเกมของค่าย PG ครับพี่วัว โหดสุดโหดโหด แม่งโหดจริงๆจัดไปครับผมจะเบิร์นทิ้งอีก ไปช้าอยู่ไอ้อะแม่งมันนี่มากับดวงครับชัด จัดไปที่เบ็ด300นะครับเดี๋ยวรู้เลยว่าอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด เชื่อผมดิ จัดไป อุ้ย600เฮ้ยไม่แก้วไม่แก้ว โอ้โหแม่แล้วช็อตนี้เข้านะโอ้โหแม่จะเว้ยแม่จะเว้ย เฮ้ยโอ้โห300แม่งไม่มีอะไรตื่นเต้นเลยอะ โอ้โหเบ็ด300อะไรครับเนี่ย เฮ้ยมา400เลยเดี๋ยวรู้เลย410ทีมา ถ้าอะไรจะอยู่หรือจะยังไงก็ผมก็คงต้องไปแล้วล่ะโอ้โห200มาขนาดนี้แล้วโอ้โห ไม่รอแล้ว200มาขนาดนี้ โอ้ย นี่ไงโอ้โหช็อตอะไรอีกครับเนี่ย10,000โอ้โหแม่งแตก10,000โคตรบ่อยเลยครับเกมนี้ โอ้ย เจ้าหุ่นทองสงสัยต้องถอกไอ้นี่ลาแล้วล่ะครับ ไม่ไหวไม่ไหวอย่าฝืนนะครับโอ้โหตอนนี้ก็หวดมาที่ 18,000นะครับโอ้โหทุน200ล่อมา 18,000เป็นไงโหจะโอ้โห อย่าลืมกดติดตามเพจนะครับมีเทคนิคดีๆให้คุณได้เลือกตลอดนะครับผมอยากให้คุณลองสักครั้งนะครับเพจ Nai Matem นะครับคำใดที่ผมพูดผิดพลาดไปผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วพบกันครับผม Nai Matem เต็ม